โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ วันนี้เรามาเล่นโหมด Championship กันนะ ในซีซั่น ซีซั่นที่ห้า แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง ก็ ก็เป็นโหมดที่ว่ามันต้องเล่นติดต่อกัน สาม ครั้งหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันเล่นติดต่อกัน สาม ครั้ง แล้วก็จะได้ของรางวัลในกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะ ก็สำหรับใครที่สนใจโหมด Championship ก็รอเล่นกันได้นะ ครั้งหน้าวันที่หก วันที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนายนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูของ Championship ครั้งนี้กันเนาะ อันนี้ก็เป็นของวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
Who wants to play a game?
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ สำหรับตานี้เนาะ เราก็มาเล่นเป็นตัว support เนาะ แล้วทีมนี้ตลกมากเลย มีหญิงผู้หญิงทั้งตั้งห้าคนอะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
<laughs> อุ้ยฝั่งนั้นจะแกล้งผู้หญิงไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนไว้ก่อน ทีมหญิงล้วน แบบพิมพ์ขอความเห็นใจฝั่งนั้น <laughs> ไม่ใช่อะไร โหมด Championship น่าจะโหดอะเราว่าน่าจะมีแต่คนเก่งๆเข้ามาเล่นแน่เลยอะ <laughs> เล่นแล้วกดดันอะอุ้ย โอเมนเลยเหรอ เปิดมา อ้าว เดี๋ยว เราผิดเลนหรือเปล่าเนี่ย เออ เราผิดเลน เล่นนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวต้องสลับไหมเนี่ย สลับก็ได้ เห็นเทลสลับนะ
กำลังไปช่วย
โอเค กำลังไป
Where's the candy at?
เดี๋ยวขอพิมพ์หน่อย
กำลังไป
เฮ้ย เอ้ย กดไม่ขึ้นอ่ะ โอเค กดได้ละ นะ อย่าแกล้งเรานะ <laughs> กลายเป็นว่า
I'll always be one step ahead of you.
เทลแกล้ง โหดมาก อ้าว ฝั่งนั้นคิวยีน่าไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ นี่แน่ สับฟักทอง ฟักทอง เออ เจอพลังฟักทอง อ้าว ยัง ยังอีก ยังอย่าตามเขาสิ เขาไม่ชอบก็อย่าตาม นี่แน่เฮ้ย เทลโหดไปแล้ว โหดเกิน โหดมาก โอเคไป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 ตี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  โอเคไปเก็บไปเลยเทลเฮ้ยคลิกซี่ นี่แน่โอ้ยโอ้ย เทลกลับบ้านเทลกลับบ้านไป เธอจะหลุบตรงพุ่มจริงเหรออ่ะเดี๋ยวเฝ้าให้ กลับไปกลับไปอ้าวเบลนะอุ้ยเทลจะไปทันไหมเนี่ย อ่าฉันน่ะไม่ทัน อ่าแย่แล้ว ยิน อ่ายูเอช่วยด้วย อ้าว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 เออ เอออ้าวรอดไหมนะไม่รอดแน่เลยเอารอดแฮะ แง่ ทำไมเราโดนน่ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเทลเทล โอ้โหเทลเทลโหดมากโอ้ยยังโหด โอ้ยนิดเดียวเอง โอ้ยเสียดาย เรามาไม่ทันน่ะโอ้ยแชมเปี้ยนชิพโหดจริง โหดมากถ้าเรามี ulti นะเมื่อกี้เสร็จแน่เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มี ulti อะ อุ้ยแชมเปี้ยนชิพโหดมากเลยแล้วก็บวกบ่อยอยู่นะ เฮ้ยมันโหดจริงๆนะโหมดนี้ เฮ้ยโอเมนจะแกล้งยีน่าเรานะเฮ้ยเดี๋ยวดิดูจากสกอร์ฝั่งนั้น kill นำมาเรายัง kill ตามอยู่เลย แย่แล้ว เอาเลยเอาเลย อ้าวเอ้ยใครได้ โอเคเราได้ดีนะปล่อยฟักทองไปก่อนอ้าเกือบแล้ว โอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้าเบลดัม อ้าวเราแย่แล้วเบลดัมเอ้ยเบลดัมขังเราไว้ อ้าเทลเทลแย่แล้วโอ้ยช่วยไม่ทันโดนขังไว้อ่ะ <laughs> แย่แล้วเอ้ยว้าว อ้าว โมโหแล้วนะ แกล้งผู้หญิงกันจังเลย เออเจอยีน่าหน่อยเออยีน่ายีน่า skin นี้สวยนะจะว่าไปเออพูดถึงเยน่าน่าจะเอาไอ้นี่มาเล่นบ้าง ลืมคิดถึงเยน่า skin นั้นอะอะไรนะ skin ของเวฟอะเออไม่ได้เอามาเล่นนานแล้วเดี๋ยวกลับโอ้ ไปไหนเวลดัม ยูเอะโหยูเอะแขนแหละ ตามโหดจังเลย อ่าฮะ โอ้ยโอ้ยมันบวกกันบ่อยมากเลยโหมดแชมเปี้ยนชิพโหดมากโหดจริง ซับไม่ไหวหรอกนะเนี่ย <laughs> โอ้ย เหนื่อยแล้วอย่าแกล้ง support อย่างนี้เลยข้อร้องเด้อ เฮ้ยกำจัด dark ได้แล้ว เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยฝุดๆไปเลย โอ้ยเอ้ยอย่าแกล้งเทลโอเคดีนะมีล้างสถานะให้เทลนั่นน่าจะแย่อยู่ โอ้ยนิดเดียวเอง โอ้ยูเอเสียดายเนาะเมื่อกี้ อ้า โอเคดีนะเปิดโล่แทนอีกแล้วโดนขังอีกแล้ว โอเคเปิดฟักทองสกัดกั้นไว้ก่อน โอเคโอ้ยเทลเดลโดนอีกแล้วว่ะ โอ้ สงสารเที่ยวไปยูเอเราหนีกันเถอะ โอ้ยสงสารอ่ะ พยายาม support แล้วนะ แต่ skill ไม่มีจริงกลับแล้วเต้นกลับบ้านตึ๊ดๆเอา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  หนีหนียูเอหนีอ๋อโอ้มียีน่าตรงนี้เหรอลืมดู map โอเค ยู เอ double kill โหดมากเรากลับแล้วนะเรากลับจริงๆแล้วนะ โอ้ยเหนื่อยเต้นกลับตื้นตื้นตื้น <laughs> ถ้าเต้นอลิสน่ารักอ่ะ อยากให้อลิสเป็น skin ระดับ ultimate จังเลยจะมีไหมนะ เขาไม่เอา support ไปในนี่บ้างหรอ skin ระดับ ultimate
On the case.
หรือไม่มีละเคิลก็ได้นะแต่คงยากอะ่ะเพราะรู้สึกว่าเขา อยากให้ support มีเหมือนกันนะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ <laughs> แต่คิดว่ายากคิดว่ายากอยู่ อุ้ยโอเมนเลยเหรอ ฮัลโหล เอาไงดีเคลียร์ creep โอเค creep เรียบร้อยแล้วมั้งยีน่าไปเดี๋ยวเราไปข้างบนเองหรือไปกลางน่าจะต้องไปกลางหรือเปล่านะ
Where's the candy at?
เฮ้ยเอาเอาคิดว่ายีน่าจะไปล่าง อ้าวยีน่าทำไมเธอไม่ไปอยู่กับโอเมนล่ะ เอาล่ะคราวนี้ก็คือขึ้นบนหมดเลยนะ ได้เอาเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนฟ้าผ่าใส่หัว <laughs> ตลกดิอ้า
Everyone needs Alice.
เกือบแล้วอ้าโอ้ยยูเอยูเอปาปาไปหนึ่งปาไปหนึ่ง โอ้โหไป เคฟักทองของฉัน นี่เนี่ยกินผักกันบ้างนะมีประโยชน์ <laughs> เอาฟักทองไปอ้าว เบลด้ามอยากกินฟักทองเหรอไม่มีแล้วตีหมดแล้ว เอาเป็นลูกไปก่อนแล้วกัน <laughs> ว้าโอเคอลิสทำลายป้อม <laughs> ตลกอ่ะเออเราแบบคิดเหมือนกัน ขนาดขยันเขาเรียกว่าขยันอะไรนะขยันงัดจังเลย นี่เน่นี่เน่ โอ้ว้าโอเมนก็น่ากลัว โหเล่นอย่างหวาดระแวง เฮ้ยเหนื่อย ถึกมาก ทั้งโอเมนทั้งนี่เลยอะ เนี่ยเบลดัมถึกเกินเออลุมลุม สาวน้อยลุมไม่ใช่ลุมเขาเรียกว่าพลังสามัคคี อ้าว เอาตีเลยเดี๋ยวเราเป็นโล่ให้ โอเคเยี่ยม เฮ้ยสุดยอด โอ้โห ยังโหด ทีมเราธรรมดาที่ไหนเล่าทีมคิดว่าทีมผู้หญิงห้าคนจะ อ่อนแอหรอไม่ใช่นะ ฉันโดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยไอ้ ไอ้
Where's the candy at?
อ้าวเขาถอยกันแล้วใช่เราก็อยากถอยเหมือนกันไปละปล่อยฟักทองไปหนึ่งลูก เป็นฟักทองที่กินแล้วดูจะมีประโยชน์ไหมขนมเต็มไปหมดเลย กลับดีกว่าเต้นกลับตื้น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  นี่ไงอลิสเต้นรอบเสาโทริ ไออลิสอลิสอลิส ห้ามฟื้นฟูก็มา เฮ้ย รับบทสาย support support เยี่ยม เทลโหดจัง โหดจังเลย เฮ้ย อยากได้ kill บ้างอะ assist เยอะไปแล้ว แต่แบบเนาะก็เป็น support อะนะ โอเค ทีมตัวบางใจบาง อ้าว โอ้โห ไม่รอด เดี๋ยวปล่อยฟักทองไปสักลูกหนึ่งนะ อยากให้ทุกคนมีประโยชน์ อ้า เบลดัมอ้าว ฉันไม่รอดแล้วล่ะ พอ เฮ้ย เฮ้ย รอด <laughs> เจอเบลดัมงัด โอเค ไป ช่วยเบลดัม ช่วยเบลดัมหน่อย ช่วยส่งเคราะห์เบลดัมหน่อย อ้าว อ้าว ตูเลน ตูเลน เฮ้ย ตูเลน อ้า อ้า เฮ้ย ตูเลนโหดมาก โดนตูเลนฟาด อุ้ย triple kill เฮ้ย ยีน่ากลับนะ อย่าสู้ โหดเกิน โอ้ย มีตัวพลิกไฟอ่ะ เป็นตูเลน น่ากลัวมาก เมื่อกี้เห็นปะ แบบปิ๊บปิ๊บไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บไป โอ้ย อุ้ย โดนแค่ skill หนึ่งเลือด โอ้โห โอ้โห เอ้า อะไรเนี่ย โอ้ย แชมเปี้ยนชิพมันโหดมากเลยนะ เราว่าโหดมันโหดมาก เจอแต่คนเก่งๆอ่ะ <laughs> เก่งเกิน เราจะไหวไหมเนี่ย เราดูไม่น่าไหวเลยอ่ะ แง อ้าว เฮ้ย ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งบวก วางฟักทองไปหนึ่งลูก เอาสิ อาณาเขต โอ้โห ไม่ไหวอะเวเลส โอ้โห ยีน่าหนีมานะ ยีน่าอย่าเข้าไป โอ้ย เหนื่อยจริง โอ้ย โหมดมันโหดมาก เจอแต่คนโหด โอเค โอเค ดีนะ เรามีล้างสถานะ โอ้โห เบลดัมอะ โอเค ยูเอะ เธอก็หนีไปสิ เออ เธอ warp กลับได้แล้วมั้ง skill เราจะหมดแล้วนะ โอ้โห โอเค ดีนะ โจมตีโดนพอดี โอ้ย เหนื่อยมาก ยังเหนื่อย เอาไงดี โอ้โห โอ้ย ยูเอ ระวัง เล่นไปหวาดเสียวไป โอ้ย กลางโลกไม่ทันแล้วนะ โอเค ยังพออยู่ในอาณาเขต พอกลางวงทัน เฮ้ย เหนื่อยมาก โอเค เราจะออกเป็นสาย damage แล้วนะ อ้อย คิดว่าหลบพ้นแล้วนะเนี่ย ยังโดนหางมังกรฟาดเลย ปล่อยฟักทองไป ฟักทองของ อ่า อ่า เราก็เรา เดี๋ยวเราเลย เดี๋ยวมันเลยวง โอเค เรายอมเป็นเหยื่อล่อ โอเค ใครได้ เทลได้เนาะ อยากเล่นยีน่าเก่งๆแบบเขาบ้างจังเลย อ้าโอเค ออกมาทัน นี่เนี่ย เจอฟักทองหน่อย เออ เออ เอาตูเลนเฮ้ย เฮ้ย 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 ดูเลนมาอีกแล้วหนีไปยีน่าหนีหนีไป หนีโอ้ย อย่ายูเออย่ายูโอ้โหยูเอก็โหดเหมือนกันนะโอ้โห ไม่รอด โอ้ย quadra kill โหดเกิน นี่เราต้อง เรียกคะแนนสงสาร เงี้
กลับไปกันบ้าน
เอ้ยเวเลสกลับมาเวเลส โอ้ยเกมมันมันตึงจริงอะเนี่ย ตึงมากโอ้ย เหนื่อยมากเลยอะ ไม่ไหวเหนื่อยจริง
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไปวิ่ง โอ้ยโอ้โหกว่าจะไปถึงบูมสติ๊กกว่าจะได้ออก โอ้ยไม่อยู่ในวงไหมโอเคอยู่ในวง โอเคสลิมโดนซะ เฮ้ยแต่น่ากลัวจริงคือตูเลนน่ากลัวมากสามารถเก็บ quadra kill ได้
ดูแลป้อมด้วย
โหดมาก เราทำไม่ได้เนี่ยเออ ปล่อยไปหนึ่งโอ้ยนี่เดียวเอง โอเค โอเค เก็บไปสอง เฮ้ย
โจมตี
เฮ้ยไม่มีใครดูป้อมเลยโอเคมีเวเลสดูเราตามนะโอ้โหนั่นน่าจะแท็กแคนนั่นน่ะแคนตูเลนแหละดูดิ เอ้ย เจออลิสหน่อยเฮ้ยเราเป็นคน shutdown ตูเลนเองแหละ <laughs> เฮ้ยเราก็แค้นนะโดนไปสองรอบแล้วว่าตูเลนนะ
Slayer ให้ที
โอ้ยจบเลยได้ไหมจบเลยได้หรือเปล่า
ยังไม่พร้อม
<laughs> อยากจบแล้วอ่ะมาจบกันเถอะมาจบกันเถอะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยนี่แน่โอเค เหยียบย้อยเหยียบย้อยอ้าวมาอะไรในนี้ล่ะเออ อ่าวงคุณหนูอ่ะ เอ้ยนี่แน่โอ้โอ้ยทันไหมหนีโอ้ยหนีทัน โอ้โห ยินยินน่าใจเย็นๆเด้อ นี่แน่เจอฟักทองไป ปล่อยฟักทองไป เชียมเชียมหนีไหมรอดโอเคโอ้ยยังพอกะจังหวะ skill ได้โอเคอยู่นะเนี่ย ไอ้ยตูเลนไม่อยากเข้าใกล้ตูเลนเลยนี่ไม่มี skill อยู่ นี่ไงตูเลน โอ้ยเบลด้ามอีกนิดนึง อ้าวอ้าวอ้าวเบลด้ามโดน slow สิครับอย่างเงี้ย เอ้ย เย่โอ้ยหุ่นยนต์แมวฝากไปทุบด้วยนะ กลับแล้วเหนื่อย
ฉันขอบัฟนะ
เต้นกลับได้ไหมเหนื่อย เหนื่อยจริง โอเค ว้าวกลับมาแล้วเดี๋ยวไปดู นี่กันต่อแล้วกันเนาะ เฮ้ยเหนื่อยมาก ไปวิ่ง
รวมตัว
เหมือนเวทมนต์ลูกกวาด โอ้ย เราไปเคลียร์คลิป เดี๋ยวปล่อยปล่อยไปนี่ไว้ อื้อโอเค เรียบร้อย โอ้
An ally has been defeated.
ไปวิ่ง โอ้โห เทลคนเดียวเลย
รวมตัวเตรียมบวก
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยีน่า ไม่เป็นไร <laughs> ยีน่าเราว่ายีน่าเล่นดีนะ เราว่าผิวอยู่พอสมควร เฮ้ย ว้ายเกือบแล้ว รอรอครับ รอแล้วครับ เดี๋ยวต้องรอแล้วค่ะ <laughs> เฮ้ย นี่นี่อุ้ยทีนี้ด้วย เกือบแล้ว โอ้ย โอ้ย เกือบโดนหัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ฝากดูแล
เอ้ย นี่แน่ เฮ้ย โอ้โห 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 โอ้โห
กำลังรอ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ เออ ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ยังไม่
โอ้ย อยากไปบนเหมือนกันนะ โอเค โอเค ยูเอไป ยูเอ โอ้โห ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยตอนนี้ อยู่แค่ข้างล่าง อยู่ใต้ตรงกลาง โอ้ย แพ้หรือชนะเนี่ย ลุ้นไม่ไหว อุ้ย แต่ assist เยอะมากตั้งยี่สิบเอ็ดครั้ง แต่ทำไมเก็บ kill มันยากเหลือเกิน <laughs> โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน เอ้ย นี่แน่ เออ เรียบร้อย โอ้โห ตรงกลางโหดมาก เย้เบลด้ามอีกแล้ว เบลด้ามอีกแล้วนะ เบลด้ามอีกแล้วนะ เฮ้ย เอ้า เบลด้ามไม่ไปทางนี้เหรอ เฮ้ย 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 ไปช่วยยีน่า ไปช่วยยีน่า Help me please ยีน่าบอก Help me please โอเค เยี่ยม เทลเก่งมาก เล่นเทลไงเก่งจัง <laughs> หรือว่าต้องเริ่มจากการมี skin skin ของเทล เออ ต้องมี skin ของเทลนะถึงจะเก่งแบบนี้พูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ฝีมือฝีมือ <laughs> โอ้ยทักษะและความชำนาญเท่านั้น โอ้ยอยากจบเกมมาก ตบอะไร ตบใคร ตบเราเหรอ อ๋อจบ <laughs> อ๋อ ไปตบป้อมกัน ตบป้อม มาให้ตบซะดีๆ มาสิ เฮ้ย ตูเลน นี่แน่ เฮ้ย มาสิ เยี่ยม โอ้ยคิดว่าจะแพ้ ตูเลนมันโหดมากเลยเมื่อกี้ น่ากลัวมาก เฮ้ยอย่างเหนื่อย คิดว่าจะแพ้เนี่ย แต่ก็ผ่านเกมที่หนึ่งมาได้ทุกคน ต่อไปเป็นรอบถัดไปเข้ารอบที่สอง โอเคสำหรับรอบที่สองเดี๋ยวไปดูคลิปหน้ากันเนาะ โอ้ยสำหรับคลิปนี้ เอ็ม วี พี ก็ตกไปของเทวานัสกับ skin Dimension Breaker เดี๋ยวรอเรียวก็มี Dimension Breaker ออกมาเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอนาคตเป็นยังไงบ้างสำหรับ skin ของลอเรียวนะ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะ <laughs> ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะสำหรับเกมนี้เราว่าใช้ได้เลย โอเค ก็สถิติการลบเนาะ ก็ kill ไปสอง ตายสาม assist ยี่สิบสี่ โอ้ย assist เยอะมาก เกินครึ่งด้วยนะ ของที่ทีมเดียวเรา kill ที่สิบจุดห้าเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ item ที่ออกในเกมนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดในเกมนี้นะ สร้างความเสียหายไปได้ สิบแปดจุดเจ็ด นะ อ้าว เพิ่งรู้เราสร้างความเสียหายมากกว่ายีน่าอีกตอนเนี้ย ยีน่ากับเวเลส แล้วก็รับความเสียหายได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก แล้วก็เข้า teamfight ยี่สิบหก ครั้งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ คิดเห็นไงกับ Championship Season ห้า ในเกมที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเกมต่อๆไปเราจะเอาลงมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย